นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ สวัสดีนักเรียนชั้นม หนึ่งทับหนึ่งนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่เปิดเทอมวันแรกนะคะ ก็หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานเป็นหนึ่งเทอมเลยนะคะ หลังจากที่มีโควิดแพร่ระบาดมา รู้สึกคิดถึงเด็กๆมากเลยนะคะ อยากให้โรงเรียนเปิดเทอมนะคะ ก็เป็นไงบ้างคะกลัวหรือเปล่าโควิด กลัวค่ะ ถ้ากลัวนะคะใส่แมสไว้ตลอดห้ามถอดแมสนะคะ หรือว่าใส่แมสไว้ใต้คางนะคะ ให้ใส่ไว้ตลอดนะคะ แล้วก็อย่าลืมล้างมือบ่อยๆ การพูดคุยกับเพื่อนในห้องเรียนด้วยนะคะ ให้นักเรียนอ่าเว้นระยะห่างนะคะ กับเพื่อนไม่ใช่ว่าเราจะมาใกล้ชิดกันเหมือนทุกๆครั้งนะคะ เหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วนะคะ ค่ะอ่ะอยากให้นักเรียนเปิดหนังสือภาษาไทยหลังภาษานะคะ หน้าที่สองขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะ หน้าที่สองเราอ่านหัวข้อเรื่องสิคะเรื่องอะไรเอ่ย
การอ่านออกเสียงบทร้อยแก้ว
ค่ะ การอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วนะคะ หมายถึง
จะอาจารย์จะอะไรหนูไม่รู้ค่ะ
คะ กาญจนาเป็นอะไรลูก
หนูรู้สึกแน่นหน้าอกอะ
แน่นหน้าอกหายใจออกไหมลูก ใจเย็นๆค่ะเด็กๆใจเย็นๆเพื่อนแค่ไม่สบายเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ค่ะครูกานิกา ตอนนี้ค่ะมีเด็กค่ะแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกค่ะเป็นเด็กห้องมหนึ่งทับหนึ่งค่ะ ชื่อเด็กหญิงกาญจนาค่ะ ค่ะ ที่ห้องเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะมีครูห้องพยาบาลนะคะ มารับพวกเรามารับมาเพื่อนนะคะ เดี๋ยวให้แถวที่หนึ่งกับแถวที่สองไปอยู่ด้านหลังเลยลูกอายืนขึ้นค่ะยืนไปอยู่ด้านหลังก่อนนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวจะมีคุณครูห้องพยาบาลมารับนะคะ
เด็กคนไหนคะครู
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะเด็กคนนี้เลยค่ะเด็กหญิงกาญจนา
อ้าวหนูยืนขึ้นก่อนค่ะลูก มีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
หายใจไม่ออกอะ
อ่ะค่ะงั้นเดี๋ยวครูจะพาไปห้อง isolation ค่ะเดินตามครูมาเลย
นักเรียนที่มีอาการได้มาถึงห้องกักตัว เพื่อรอหน่วยงานสาธารณสุขมารับ ครูฝ่ายอนามัยได้ซักประวัติเบื้องต้น ว่านักเรียนได้ไปในพื้นที่เสี่ยง หรือได้ใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่เป็นโควิด สิบเก้า หรือไม่ สอบถามอาการของนักเรียน และได้ประสานงานไปยังหน่วยงานสาธารณสุขของโรงพยาบาลในลำดับต่อไป เมื่อหน่วยงานสาธารณสุขมาถึง ครูฝ่ายอนามัยได้ส่งตัวนักเรียนไปตรวจคัดกรองอาการในขั้นตอนต่อไปที่โรงพยาบาลแม่สอด
ค่ะนักเรียนหลังจากที่เพื่อนนะคะได้ไปกับครูห้องพยาบาลแล้วนะคะ เหมือนเพื่อนจะมีอาการคล้ายๆจะเป็นโควิดนะคะ นักเรียนต้องกักตัวนะคะอยู่ที่บ้านนะคะ เพื่อไม่ให้แพร่เชื้อนะคะ ถ้าเราติดมานะคะ เดี๋ยวเราจะให้นักเรียนนะคะกักตัวอยู่ที่บ้านเลย สิบสี่ วันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมี ทางสาธารณสุขนะคะ มาทำความสะอาดห้องเรียนของเรานะคะ